ขี้คันคาก ขี้คันคาก ภาษาอีสานเรียกว่าขี้คันคาก ภาษาไทยเรียกว่าคางคก วันนี้มาเจอของดี กำลังจะเดินไปดูคอกวัว ก็มาเจอมันร้องก๊อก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 อยู่ ก็เลยฉายไฟดู ก็เห็นขี้คันคากหรือว่าคางคก กำลังกอดวัดฟัดเหวี่ยงกัน กอดวัดฟัดเหวี่ยง เกิดมาเพิ่งเคยเห็น ขี้คันคากคางคก ตัวเมียนี่ตัวใหญ่มาก ใหญ่กว่าตัวผู้ประมาณสี่เท่า แต่ว่าสู้ตัวผู้ไม่ได้ตัวผู้ปั้ม ตัวเมีย ลงไปนอนหงายท้องเลย อันนี้เรียกว่าท่าคางคกขึ้นวอท่านดูเด้อ คางคก ตัวเมียจะอยู่ด้านล่าง ตัวผู้จะอยู่ด้านบน ตัวเมียจะตัวใหญ่มาก แต่สู้ตัวผู้ไม่ได้นี่ ตัวผู้ตัวเล็กๆ ที่แรกผมนึกว่า งูมันกินกบกินเขียดมันร้องกอดกอดกอด แต่พอมาดูที่ไหนได้ คางคกกินคางคก นี่ดูดิ โอ้โห ขนาดถ่ายคลิปยังไม่ละอายแก่ใจเลยเนี่ย <laughs> ถ่ายคลิปยังไม่ละอายแก่ใจเลย <laughs> เออใครเคยเห็นยกมือขึ้นบ้าง ใครเคยเห็นยกมือขึ้น ใครไม่เคยเห็นก็ยกมือขึ้น ผมเพิ่งเคยเห็น พยายามอยู่นานแล้วนะครับ เกือบประมาณสิบนาทีแล้ว มันพยายามปกตินี่มันจะขึ้นข้างหลังตัวเมีย ขึ้นข้างหลังตัวเมีย แต่มาวันนี้เนี่ยผมไม่เคยเห็นมันขึ้น ขึ้นด้านด้านท้องอ่ะ เคยเห็นแต่มันขึ้น ฝนตกฟ้าร้องมัน มันขึ้นด้านหลัง กอดด้านหลังแล้วก็ร้องออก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 นะครับ แล้วมันก็ จะปล่อยลูก ผสมพันธุ์นะครับ แต่วันนี้ เนี่ยมันร้องแล้วครับ ร้องกอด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  ถ้ามันร้องกอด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 แปลว่ามันจะผสมพันธุ์ เรียกว่า สัตว์นะครับคางคก โอ้โหสุดยอด ตัวเมียก็โอ้โห ดิ้น อืม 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 อืมสุดยอดครับ